สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้มาในหัวข้อที่ว่า ถ้าเพื่อนๆรู้ความจริงว่าหุ้น ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ย มีราคาถูกกว่าหุ้น หกสิบหก สตางค์ วันนั้นหุ้นก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ เรามาดูกันเลยว่าหุ้นนะครับ ราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ถูกกว่าหุ้นราคา หกสิบหก สตางค์ เป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า ร้อย เท่าได้อย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เป็นกรณีศึกษา เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับไปพิจารณาก็คือ เอ เอช นะครับ บริษัท อาร์ พี โก้ ไฮเทค จำกัด มหาชนนะครับ บริษัทนี้นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับนะครับยานยนต์นะครับ เขาประกอบนะครับธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ และศูนย์บริการหลังการขาย และธุรกิจให้บริการด้านเทคโนโลยี การเชื่อมต่อและ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูว่า เอ๊ะ เขาถูกกว่าหุ้นราคา หกสิบหก สตางค์เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ตัวชี้วัดมีหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่เด่นที่สุดที่ทำให้เราทราบว่าหุ้นราคาต่ำกว่านะครับ มูลค่าทางบัญชีนะครับ ก็คือ พี บี วี นะครับ Price to Book Value นะครับ อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า เท่า หมายความว่า ถ้าหุ้นราคา หนึ่ง บาทเนี่ย เขาขายให้เพื่อนๆ หกสิบเก้า สตางค์ หุ้นราคา หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ขายให้เพื่อนๆ หกสิบเก้า บาทนะครับ หมายความว่าหุ้นมีส่วนลดราคานะครับ มูลค่าทางบัญชีคือ สามสิบ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ แต่ตอนนี้ราคาบนกระดานเทรดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ เห็นไหมครับ นี่คือได้รับส่วนลดนั่นเองนะครับ สามสิบ แต่ว่าขาย ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือทำให้เราทราบว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ราคาถูก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถูกแพงไม่ใช่อยู่ที่ พี บี วี อย่างเดียวนะครับ มันต้องมาดู หนี้สินนะครับ หนี้สินและก็ส่วนของผู้ถือหุ้นด้วย ว่าบริษัทเนี่ยมีการบริหารจัดการเรื่องของหนี้สินเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้หนี้สินก็ หนึ่งเท่านิดๆนะครับ หนึ่งเท่านิดๆ ก็ยังไม่เกินสองนะครับ ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์รวมนะครับ อันนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วคราวนี้ก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจาก เจ็ดพัน กว่าล้าน ปีล่าสุดก็หมื่นกว่าล้าน มีการเติบโตชัดเจนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ กราฟเนี่ยขึ้นสวยเลยนะครับ นะครับ ก็ไต่ลำดับ เติบโตขึ้น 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 อันนี้แสดงว่า ผู้บริหารนะครับทำกำไรให้เกิดขึ้นนะครับ เราดูยอดขายนะครับ ยอดขายจาก หมื่นเจ็ดพัน เป็น สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ สามหมื่น นี่นะครับ บริษัทไหนถ้ามีอัตราการเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยม อันนี้บริษัทนี้ก็เข้าเกณฑ์ตรงนี้ เรามาดูกำไรต่อหุ้นบ้างนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นอย่างนี้นะครับ กำไรสุทธิ กำไรสุทธิต่อหุ้นอย่างเงี้ย จาก สี่สิบหก สตางค์นะครับ ปีล่าสุดเนี่ยขึ้นมา สี่ บาทกว่านะครับ ถ้าเราซื้อตอนนี้ ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ย ผู้บริหารมีความสามารถในการหาให้เพื่อนๆได้ กี่บาท เราก็เอา สี่ จุดห้าสี่ นะครับ หารด้วย ราคานะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อนๆก็จะทราบทันทีว่าผู้บริหารเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเอาเงินไปลงทุน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เขาหาเงินให้เพื่อนๆได้ ยี่สิบเอ็ด บาทครึ่งนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ถือว่ามีความสามารถสูงนะครับ ปกติแล้ว ถ้าสัก สิบ บาทเนี่ยนะครับ ร้อย บาทที่เราไปลงทุนด้วย เขาหากำไรให้ได้สัก สิบ บาทเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ สิบห้า บาทนี่ขึ้นไปนี่คือดีดีละนะครับ โห ยี่สิบ บาทขึ้นไปนี่คือสุดยอดเลยนะครับ อันนี้คือกำไรสุทธินะครับ ไม่ได้พูดถึง กำไรจาก การดำเนินงานหรือกำไรขั้นต้นนะครับ อันนั้น กำไรสุทธินี่คือหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างละ ไม่ว่าจะเป็นภาษี ค่าบริหารจัดการดำเนินงานเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้นอกจาก นอกจากหนี้สินนะครับ ยอดขายโตกำไรโตแล้วนะครับ เราก็ดูว่าเขามีปันผลจ่ายไหมนะครับ อันนี้ก็มีปันผลนะครับ เนี่ยครับ ปันผลทุกปีเลย ห้า ปีเนี่ย แล้วก็ การเติบโตของปันผลเนี่ยนะครับ ในรอบ สิบสอง ปีเนี่ยจะต้อง มากกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างน้อยห้าครั้งนะครับเราไปดูว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมา อัตราการจ่ายปันผลนี่คือจิตตะ ดอท คอม นะครับอัตราการจ่ายเงินปันผลต่อหุ้นเนี่ย ในรอบสิบสองปีเนี่ยนะครับ ปันผลเนี่ยนะครับ มากกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ถึงห้าครั้งไหมนะครับอันนี้ ย้อนหลังไปได้สิบปีนะครับจิตตะ ดอท คอม เนี่ย อันนี้ก็ปีหนึ่งห้าเนี่ยคศ สองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยเขาจ่ายปันผลยี่สิบเจ็ดสตางค์ ปีหนึ่งหกเนี่ยหกสิบสตางค์เห็นไหมครับนับเป็นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเกินยี่สิบเจ็ด คราวนี้ ปีต่อมาครับหนึ่งเจ็ดนะครับปันผลบาท กว่าๆต่อหนึ่งหุ้น ก็มากกว่าหกสิบเห็นไหมครับอันนี้ก็คือนับเป็นสองละ ปีต่อมาหนึ่งแปด หนึ่งจุดหนึ่งแปดก็มากกว่า ก่อนหน้านี้คือ หนึ่งบาทเก้าสตางค์เห็นไหมครับสามครั้งละ นี่นี่แค่สี่ปีนะครับ แล้วก็ในช่วงปีหนึ่งเก้าเนี่ยเกิดวิกฤตโควิดเห็นไหมครับหนึ่งเก้า สองศูนย์เนี่ยนะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยขณะเกิดวิกฤตโควิดนะครับยังมีปันผลอยู่ นะครับนี่คือความสุดยอด ไม่ขาดการปันผลเลยผู้บริหารนี่มีน้ำใจโคตรๆถือว่าเงินปันผล นะครับเป็นหลักการในการดำเนินธุรกิจของบริษัทนี้เลยนะครับพอปีสองหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้สองปี นะครับก็มากกว่าก่อนหน้านี้สองปีรวมกันด้วยซ้ำไปนะครับก็อันนี้นับเป็นครั้งที่สี่ได้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง โดดไปบาทห้าสิบสี่เลยมีกำไรมาก แล้วก็ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยบาทหกสิบห้านะครับ บาทหกสิบห้า นี่ก็ปาเข้าไปหกครั้งแล้วนะครับหกครั้งแล้ว ยังไม่ถึงสิบสองปีเลยนี่คือ เก้าปีนะครับปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเพิ่งจ่ายปันผลไปเนี่ยเพิ่งจ่ายปันผลไปเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่นะครับเงินปันผลของ เอ เอช นะครับ ในปีนี้นะครับเขาปกติเขาจ่าย นะครับช่วงนี้แหละนะครับช่วงปันผล ก็ เรามาดูว่า กี่สตางค์นะครับกี่สตางค์ เน็ตช้านิดหนึ่งนะครับ เรื่องของ อัตราการเติบโตของเงินปันผลในรอบสิบสองปีนะครับเมื่อกี้เราดูเก้าปีเนี่ยนะครับ นะครับปันผลเพิ่มไปแล้วเติบโตไปแล้วหกครั้งนะครับเกินห้าครั้งและนี่คือความสุดยอดนะครับ หมายความว่า อันนี้หุ้นราคายี่สิบเอ็ดบาท แต่ราคา จะถูกกว่าหุ้นหกสิบหกสตางค์ได้อย่างไรเพื่อนๆมาดูเลยนะครับ อันนั้นถือว่าไม่ต้องดูละนะครับปันผลปีนี้เพราะว่าช้าเหลือเกินนะครับ ออกมาแล้วครับ เก้าสิบห้า สตางค์นะ เก้าสิบห้า สตางค์เขาปันผลปีละสองครั้ง นะครับ ปีละสองครั้ง สองครั้ง สองครั้ง เห็นไหมครับ มีนาสิงหา มีนาสิงหา อย่างเงี้ยนะครับ มีนาสิงหาเจ๋งมากนะครับ นี่คือสตาร์ทมาครั้งแรกเนี่ย มีนา สิบสี่ มีนาที่ผ่านไปขึ้น เอ็กซ์ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะจ่ายปันผล ยี่สิบสี่ พฤษภาเนี่ย เก้าสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็คราวนี้เรามาดู พี เอส จี บ้าง หกสิบหก สตางค์นะครับ เรามาดูว่า แพงกว่า นะครับ หุ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ พี บี วี เนี่ยคือ Price to Book Value เนี่ยหมายความว่า นะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ห้า สตางค์ แต่เขาขายตอนนี้คือ หกสิบหก สตางค์ต่อหุ้น เขาบอกว่ามูลค่า ต่อหุ้นทางบัญชี ห้า สตางค์แล้วมาขายแพงขนาดเนี้ย หมายความว่าหุ้นตัวเนี้ย หุ้นร้อยบาทเนี่ยนะครับ ขายให้เพื่อน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ของร้านอื่นเนี่ย เขาขาย หนึ่งร้อย บาทเนี่ย แต่มีร้านนี้ร้านเดียวเนี่ย ขายให้เพื่อนเพื่อน หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย ยี่ห้อสินค้าเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ รุ่นเดียวกันเป๊ะเลย ร้านอื่นเขาขายร้อยบาทเนี่ย ร้านนี้ขาย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย เพื่อนๆก็คงจะไม่ซื้อร้านที่ขาย หนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่อย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่า ดูว่าหุ้นถูกหุ้นแพงเนี่ย ไม่ใช่ดูตัวเลขเดียวโดดๆ เรายังต้องไปดู เรื่องของหนี้สินเรื่องของงบการเงินตัวอื่นอีก เรามาดูซิว่า นะครับทำไมหุ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาทคือ เอ เอช เนี่ยทำไมถูกกว่าหุ้น ราคาแค่ หกสิบหก สตางค์ มันเป็นความคิดกลับหัวกลับหาง ปกติคนทั่วไปก็คิดว่า อ๋อ หุ้นราคา หนึ่ง บาทเนี่ย มันต้องถูกกว่าหุ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ไม่ใช่นะครับ ในโลกแห่งการลงทุนในหุ้นเนี่ย มันมีเยอะมาก บางที หกสิบหก สตางค์ถูกกว่า ยี่สิบเอ็ด บาทก็มี แต่เนี้ยวันเนี้ยเรามาเคสของ การที่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้ว่า หุ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ถูกกว่าหุ้นราคา หนึ่ง บาท หรือต่ำกว่า หนึ่ง บาท ได้เมื่อไหร่ หุ้นก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายละ ตัวชี้วัดตัวแรกเลยคือ พี บี วี นะครับ หุ้น เอ เอส เนี่ย ร้อยบาทเขาขายให้เพื่อน หกสิบเก้า บาท แต่หุ้นตัวเนี้ยราคา ร้อย บาทขายเพื่อน หนึ่งพันสี่ร้อย เห็นไหมครับ หนึ่งตัวชี้วัดแล้วว่าทำให้เราทราบว่าหุ้นตัวนี้แพง ต่อไปเราไปดูหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยหุ้น เอ เอส เนี่ยหนี้สินเยอะกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นอีก อันนี้ตามหลักทั่วๆไปมนุษย์โลกทั่วๆไปเนี่ย ถ้าใครดูอ่ะหนี้สินรวมกับส่วนของผู้ถือหุ้น ตัวเลขเดียวโดดๆเนี่ยก็จะรู้ทันทีเลยอ๋อบริษัทเนี่ยหนี้สินน้อยมีทรัพย์สินเยอะ ยังไงซะ นะก็มีเงินที่จะไปใช้หนี้ได้นะครับ เนี่ยอย่างปีหกสี่เนี่ยเป็นหนี้แค่เก้าสิบเอ็ดล้านนะครับมีส่วนผู้ถือหุ้นตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยโอ้มีตั้งเยอะเห็นไหมครับ ยังไงก็เอาอยู่หนี้แค่นิดเดียวนะครับใช้ไปก็ยังเหลือเงินอยู่ตั้งพันกว่าล้านนะครับสี่ปีเนี่ยนะครับ ดี อี หลอกปกติ ดี อี เนี่ยถ้าอัตราส่วนของหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้น debt to equity เนี่ยนะครับต่ำกว่าหนึ่งนี่คือเป็นบริษัทที่โคตรสุดยอด นะครับ เรามาดูซิว่าแปดร้อยเจ็ดสิบหกล้านเนี่ยนะครับกับส่วนผู้ถือหุ้น สามพันห้าสิบเจ็ด ล้านเนี่ย นะครับ หนี้สิน ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่นะครับ หนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยหรือ ดี อี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ไม่ถึง ศูนย์จุดแปด ไม่ถึง หนึ่ง ถ้าบริษัทธุรกิจโดยทั่วไปนะครับก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ที่โคตรสุดยอดในการที่มีหนี้สินน้อยมีทรัพย์สินเยอะแต่เดี๋ยวก่อนครับอันนี้เป็น ดี อี หลอก หมายความว่าหลอกนักลงทุนทั่วโลกแม้กระทั่งตัวมันเอง ว่ามีหนี้สินน้อย ทำไมครับ ตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ ทุนที่ออกชำระแล้วของบริษัทไม่ว่า จะเป็นในส่วนของเจ้าของหรือส่วนของผู้ที่ไปซื้อหุ้นและเพิ่มทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับระดมทุนไปตัวเองลงทุนไปหมื่นกว่าล้าน นะครับทำยังไงบริหารยังไงปีเดียวนะครับปีหกสามเนี่ยเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้าน เห็นไหมครับเจ๋งไหมครับโคตรเจ๋งเลยอะ บริหารเงินยังไงเงินหมื่นกว่าล้านเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสองล้าน นะครับ แล้วปีต่อมานะครับเพิ่มทุนไปนะครับ อีก หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านเนี่ยนะครับ ใช้ยังไงทั้งปีบริหารยังไงทั้งปีให้เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนี่คือการบริหารเงินที่โคตรสุดยอด ในทางกลับหัวกลับหางก็คือว่า ดี อี ตัวเนี้ยเป็นตัวหลอกหมายความว่าผู้บริหารเนี่ยโคตรสุดยอดด้านความ นะครับ ที่แบบว่า ทำให้ขาดทุนได้แบบสุดๆอะนะครับตรงกันข้ามเลยนะครับปีล่าสุดนี่ก็ดูทุนจดทะเบียนนะครับ หมายความว่าจาก หกหมื่น กว่าล้านเนี่ยทำให้เหลือ สามพัน กว่าล้านได้เนี่ยคือบริหารยังไงเอาเงินออกไปอย่างไรนะครับไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะครับ เราดูแค่สองตัวนี้ทำให้เรารู้เลยว่าทำไมหุ้นบริษัทเนี้ย ถึงแพงกว่าหุ้น เอ เอส นะครับ ทั้งๆที่ราคาหุ้นแค่ หกสิบหก สตางค์ แต่ทำไมแพงกว่าหุ้น เอ เอส สิบสี่ เท่า ยี่สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่านะครับ เพราะว่า เพราะว่านะครับ บริหาร ทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเสียหายนะครับ อันนี้คือตัวอย่างให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ โดยเฉพาะอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนไม่เคยมีปันผลเลยนะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา อย่างนี้นะครับ ตัว เอ พี ตัวเลข พี อี ก็นะครับสูงนะครับ สูงอยู่ อันนี้ก็คือ ฝากให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อพิจารณาว่าถ้าเพื่อนๆวันไหนทราบว่าหุ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ถูกกว่าหุ้นราคา หกสิบหก สตางค์เมื่อไหร่ หุ้นก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ